ป่าสักชลสิทธิ์เป็นเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีความยาวและลึกที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเกิดขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในลุ่มแม่น้ำป่าสักและลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างในวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยกรมชลประทานเป็นผู้รับผิดชอบ สืบเนื่องจากปัญหาน้ำท่วมในบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักในช่วงฤดูน้ำหลาก และเกิดการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูร้อน ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า จึงทรงพระราชดำริให้กรมชลประทานศึกษาความเหมาะสมถึงการสร้างเขื่อนเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว และเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง การที่จะแก้ปัญหาบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างและบริเวณกรุงเทพมหานครรวมทั้งปริมณฑล มีการอนุมัติให้มีการก่อสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำป่าสัก ซึ่งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ใช้เวลาในการดำเนินการก่อสร้างกว่า ห้า ปี ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และทำพิธีปฐมฤกษ์กักเก็บน้ำในวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงพระราชทานพระนามเขื่อนแห่งนี้ว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อันหมายถึงแม่น้ำป่าสักที่กักเก็บน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะทำการกักเก็บน้ำแล้วยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในบริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งมีอยู่หลายสถานที่ดังนี้ ฝั่งจังหวัดลพบุรีจะมีอาคารอเนกประสงค์ริมอ่างเก็บน้ำ มีสถานที่ปล่อยปลาและมีจุดนั่งชมวิว ริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นอกจากนี้ยังมีหอคอยเฉลิมพระเกียรติเป็นพิพิธภัณฑ์ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ รวมทั้งสามารถที่จะ เยี่ยมชมสันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งมีการใช้รถลากในการบริการลากจูงในการชมสันเขื่อนที่มีความยาวกว่า เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร นอกจากนี้ยังมีที่หยุดรถไฟเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งเป็นที่หยุดรถไฟของการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางเข้าของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี อยู่ในเขตทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยที่จุดหยุดรถนี้จะมีรถไฟสายพิเศษเพื่อการท่องเที่ยวคือกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวในช่วงของฤดูกาลท่องเที่ยวระหว่างพฤศจิกายนถึงมกราคมของทุกปี